ตอนที่51งานแต่งกำมะลอ ว่ายังไงคะ เธอเร่งเร้าไม่ต้องการให้เขามีเวลาวางแผนการอื่น จะเอาแบบนั้นก็ได้แต่พี่มีข้อแม้ ถ้าจันทำได้พี่ถึงจะยอม ว่ามาค่ะ จะไม่แต่งที่นี่ก็ได้แต่ต้องขึ้นไปจัดงานแล้วจดทะเบียนสมรสต่อหน้าคนในไร่ เอ๊ะ คุณทิพย์ อย่ามาลูกเล่นนะ ไม่ได้เล่น รู้ตัวหรือเปล่าว่าการที่จันหายไปเฉยๆถูกคนที่นั่นพูดถึงยังไงบ้าง นราธิปจ้องหน้าคนเอาเรื่องที่กำลังเปลี่ยนเป็นงุนงง เธอหนีมาแล้วเกี่ยวอะไรกับคนอื่น คนเขาพูดกันว่าพี่ทำเธอท้องแล้วไม่ยอมรับ เธอเสียใจไม่เป็นผู้เป็นคนถึงได้หอบลูกหนีทำพี่เสียชื่อเสียงจนลูกค้าแอนตี้ไม่ยอมมาเที่ยว ร้านของที่ระลึกขาดรายได้พนักงานเดือดร้อนกันหมด เธอต้องกลับไปแก้ข่าวไปจัดงานแต่งที่นั่น จะได้โปรโมทไร่กู้ชื่อเสียงคืน และหลังจากนั้นจะไปปารีสพี่ก็ไม่ห้าม เขาพยายามแสดงสีหน้าจริงจังไม่เหมือนกำลังโกหก ถ้าไม่เชื่อจะโทรไปถามแปมก็ได้นะ ชมจันทร์ยังกลัวปาริชาติจะโกรธ ก็ตอนจากมาไม่ได้บอกลาสักคำแล้วทำไมต้องจดทะเบียน ถ้าแค่กู้ชื่อเสียงจัดงานเฉยๆก็ได้ ไม่จำเป็นจันไม่จด เธอยืนกรานหนักแน่น ก็กันถูกเธอเบี้ยวเรื่องลูกไง จันไม่ผิดคำพูดแน่ ที่บอกว่ายอมให้เซ็นรับรองบุตรก็คือตามนั้น ลูกยังไม่คลอดจะเซ็นได้ยังไง ก็รอให้คลอดค่อยเซ็นไงคะ เธอชักโมโห โตจนป่านนี้พูดจาไม่รู้เรื่อง กว่าจะคลอดอีกตั้งหลายเดือน เกิดเธอเปลี่ยนใจขึ้นมาจะทำยังไง ในท้องนี่ก็ลูกพี่หลานแม่ แค่จัดงานแต่งหลอกๆมันไม่พอ ถ้าจันไม่ตกลงพี่ก็ไม่ตกลง ปล่อยให้พวกย่าจัดงานที่นี่เชิญนักข่าวมาเดี๋ยวรู้กันทั้งประเทศ ไร่ของพี่ก็ดังอยู่ดี ถือว่าเราไม่มีสัญญาไม่ต้องไปปารีส อยู่เลี้ยงลูกที่ไร่จนแก่กับแม่กับป้าจันนั่นแหละ ชมจันทร์อ้าปากค้างเมื่อคิดตามที่เขาพูด เอาจริงก็ระแวงเพราะสองวิธีที่ว่ามาแทบไม่แตกต่าง คุณทิพย์กำลังหลอกจัน จะไม่ทำก็ตามใจก็แค่ไม่ได้ไปปารีส กลับบ้านเถอะเดี๋ยวพี่ไปส่งพี่ขี้เกียจคุยกับจันละ ท่าทีไม่แยแสทำชมจันเริ่มเครียด แล้ว ถ้าจันตกลง จะรู้ได้ยังไงว่าคุณทิพย์ไม่ได้หลอก เลือกเที่ยวบินเลยไปวันไหนพี่จะซื้อตั๋วให้ จะบินหลังแต่งเลยก็ได้ยังไงก็ใช้ฤกษ์สะดวกอยู่แล้ว ถ้างั้นก็ ตกลงค่ะ ดีล นราธิปยกมือขึ้นมารอให้หญิงสาวแตะ ชมจันทร์ก็แตะอย่างเสียไม่ได้ และก่อนที่จะไปส่งหญิงสาวกลับบ้าน เขาก็ทำการจองตั๋วเครื่องบินเรียบร้อย แต่เป็นเที่ยวบินที่จะพาเขาและเธอกลับเชียงราย จะเดินทางหลังจากไปลองชุดแต่งงานตามคำสั่งของหม่อมกุหลาบ ทำไมต้องรีบด้วยคะ ก็ไม่ได้รีบนะ ยังอีกตั้งหลายวัน ใจพี่อยากให้เร็วกว่านี้ด้วยซ้ำ พี่กลัวจันไม่ได้ไปปารีส เขายิ้มมุมปากแล้วเดินนำออกจากห้อง ต้องรีบไปส่งเธอก่อน แล้วค่อยไปวางแผนกับหม่อมสะอางอีกที อะไรกันนะเด็กพวกนี้ ตอนให้แต่งไม่แต่ง พออยากแต่งก็จะมาปบปับ แค่2 สัปดาห์จะเตรียมงานทันไหม หม่อมกุหลาบบนอุบ เมื่อหลานสาวบอกหมายกำหนดการ ขากลับนราธิปแค่มาส่งหน้าบ้าน เขาไม่ได้ตามเข้ามา เพราะต้องรีบไปแจ้งเรื่องจัดงานกับบ้านโน้น นั่นสิลูก ทำไมอยู่ๆเปลี่ยนใจอะ พงศกรเองก็สงสัย จันกลัวท้องใหญ่จะใส่ชุดไม่สวย อีกอย่าง ฟังที่คุณหมอพูดก็อยากรีบจัดการ แล้วมาทุ่มเทเวลาให้เจ้าตัวเล็กค่ะ แล้วทำไมถึงไม่จัดงานที่นี่ให้เสร็จก่อน คุณชายก็อีกคน แทนที่จะเข้ามาคุยกันให้รู้เรื่อง แค่เกลืออยู่ที่กรุงเทพทั้งนั้น ไหนจะพวกสำนักข่าวอีก พ่อเธอมีหน้ามีตาในสังคมนะ ฉันอยากแต่งเงียบๆค่ะหม่อมยาย แค่ได้ยินก็ขนหัวลุก ไม่เข้าใจจะได้เสียกับใครทำไมต้องป่าวประกาศ ช่างเถอะครับหม่อมแม่ หนูจันยอมแต่งก็ดีแล้ว พงศกรรีบตัดบทก่อนที่แม่ยายจะบ่นไม่หยุด ฮึเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ฉันก็ไม่อยากยุ่งหรอก พ่อลูกเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยดีนัก หม่อมกุหลาบเดินหนี ไม่ต้องเป็นแม่งาน เอาเวลาไปนั่งเลือกเครื่องเพชรก็ดี ครั้งก่อนที่หลานสาวหนีงานแต่งยังรู้สึกขายหน้าไม่หาย ให้แต่งไปเงียบๆแล้วค่อยพาเหลนคนแรกมาอวดสื่อทีเดียว ดูสิคะ หม่อมแม่งอนละ วาสนาได้แต่นั่งตาปริบ มองทุกคนคุยกันไม่กล้าขัด ไม่กล้าออกความคิดเห็น กลัวจะถูกตำหนิว่าไม่เป็นกลาง แล้วจันจะไปที่นั่นเมื่อไหร่ลูก กระทันหันแบบนี้พ่อทิ้งงานไปทันทีไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ ให้ทางนั้นเป็นคนเตรียมงาน จันคงไปล่วงหน้าไม่กี่วัน ได้ที่ไหน หนูจันเป็นเจ้าสาวต้องไปช่วยบ้าง ถึงแม่สามีจะเป็นคนสบายๆ แต่เราก็ไม่ควรเฉย เดี๋ยวแม่จะปรึกษากับหม่อมสะอางให้ว่าเราต้องทำอะไร ค่ะ ชมจันทร์ไม่คิดอธิบาย จะไปก่อนกี่วันก็ค่าเท่ากัน แต่งงานเสร็จก็จะบินไปปารีสทันที ถ้าแม่อยากจะตามไปอยู่ด้วย เธอก็ยินดีเป็นอย่างมาก คืนนี้นราธิปส่งภาพตั๋วเครื่องบินไปฝรั่งเศสแบบเที่ยวเดียวมาให้ ใจหายที่เขาปล่อยเธอง่ายดาย แต่เมื่อตัดสินใจแล้วเธอก็ตัดความปั่นป่วนในอกได้ เพิ่งนึกได้ว่ายังไม่ได้คุยกับการะเกด วันนี้สมองเบาลงมากแล้วจึงกดไปหาเพื่อนรัก จัน คนปลายสายเสียงสั่นเครือคล้ายจะร้องไห้ เกดเป็นอะไรหรือเปล่า จันขอโทษนะไม่ได้ติดต่อไปเลยอ่ะ ไม่เป็นไร เกดแค่คิดถึงจันน่ะ อยู่บ้านแล้วใช่ไหม เป็นไงบ้าง ที่บ้านยังบังคับให้แต่งงานอยู่หรือเปล่าอ่ะ ตกลงกันได้แล้วล่ะ จันได้ตั๋วไปปารีสแล้วนะเหรอ ดีจังเลย ดีใจด้วยนะ เสียงของการะเกดเจือความเศร้า แล้วเกดเป็นยังไงอ่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหน เกดอยู่ฮ่องกง ไปดูกิจการกับที่บ้านเหรอ ชอบไหม เปล่า พ่อกับแม่ไม่ได้มา เกดมากับคนอื่นฮะ นี่อย่าบอกนะว่าอยู่กับคุณคริส ก็ประมาณนั้น ความจริงพ่อกับแม่กำลังจะตามมาแต่พี่กดสิดันมีเรื่องซะก่อนก็เลยต้องอยู่เคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วค่อยตามมา เรื่องที่ ทำผู้หญิงท้องใช่ไหม จันรู้ด้วยเหรอ พี่ทิพย์บอกสินะ ตอนแรกเกดเห็นข้อความของจันยังนึกว่าจันมีปัญหากับพี่ทิพย์ ไม่ผิดใจกันยังคุยกันได้ก็ดีแล้ว เรื่องของจันไม่มีอะไรน่าห่วง ว่าแต่เกดเถอะ ทำไมถึงไปอยู่กับเขาได้อะ ตกลงใจแล้วเหรอ แล้วนี่เขาไม่อยู่หรือไง เขายังไม่กลับนะ ทำงานอยู่ ทำชมจันต้องมองนาฬิกา ได้แต่คิดในใจว่าป่านนี้แล้วเนี่ยนะ ทำงานหรือทำอะไรกันแน่ ส่วนที่ว่าทำไมถึงต้องอยู่กับเขา เกดโชคไม่ดีถูกพี่อาทิตย์ปฏิเสธ หมดแรงสู้ละ คงต้องอยู่ที่นี่อีกหลายปี เงียบไปอึดใจคล้ายกลืนก้อนสะอื้น โธ่เกด ความทุกข์ของเพื่อนทำให้ปัญหาของเธอกลายเป็นเรื่องเล็กนิดเดียว ไม่กล้าบอกเรื่องงานแต่งกำมะลอที่จะเกิดขึ้นให้เพื่อนรกสมอง ไปเที่ยวปารีสให้สนุกนะ งานแต่งเกต ขอไม่เชิญได้ไหม ไม่อยากให้มาเห็นเจ้าสาวหน้าตาอมทุกข์ ถึงจะดูเหมือนพูดติดตลกแต่ชมจันทร์รู้ว่าการะเกดกำลังเสียใจ ล้อเล่นนะ กว่าจะถึงวันงานจันคงอยู่ปารีส ไม่ต้องมาให้เปลืองค่าเครื่องบินหรอก เขากลับมาละเกดวางสายก่อน เดินทางปลอดภัยนะจัน เกดก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ วางสายแล้วยังรู้สึกไม่สบายใจ อยากแวะไปหาก่อนไปปารีส แต่ดูจากเวลาบนตั๋วเครื่องบินแล้วคงไม่มีโอกาส มีบางอย่างไม่เป็นไปตามข้อตกลง เมื่อช่วงบ่ายของวันถัดมาหม่อมกุหลาบพูดโพล่งหลังจากจิบน้ำชาไปสองสามอึก นี่ แม่หนูจัน เดี๋ยวไปจัดกระเป๋า พรุ่งนี้คุณชายจะมารับกลับเชียงรายแต่เช้า เอาไปเท่าที่จำเป็นก่อน ไว้วันจัดงานฉลองที่กรุงเทพค่อยเก็บทั้งหมดอีกที หม่อมยายว่าอะไรนะคะ ทำไมต้องเลี้ยงอีกรอบ แล้วทำไมต้องไปเชียงรายพรุ่งนี้ จันตกลงกับคุณทิศแล้วนะคะ งงไปหมดที่จู่ๆตั๋วเชียงรายถูกเลื่อนวันเดินทาง อันนั้นยายรู้ แต่เราจะไปแบบปุบปับไม่ได้ ต้องไปช่วยเตรียมงานด้วย แม่สามีเราน่ะล่วงหน้ากลับไปตั้งแต่เช้า อุตส่าห์ให้คุณชายอยู่รอเรา ถ้าทำเฉยก็ดูจะเห็นแก่ตัวเกินไป ส่วนเรื่องงานเลี้ยงที่นี่ ยายคุยกับทุกคนแล้ว ว่าจะเลี้ยงขอบคุณแขกที่เขาอยากมาหย่อนซองงานแต่งเราเท่านั้นเอง จันไม่เห็นอยากได้เงินพวกนั้นเลยค่ะ ไม่ต้องแจกซอง แล้วก็ไม่ต้องจัดงานสิคะ ไม่ได้ คนรู้จักของพ่อเราเยอะ นักธุรกิจทั้งนั้น ของฝั่งนั้นก็ไม่น้อย ถึงท่านชายลักษณะจะเกษียณแล้ว แต่ก็ยังมีหุ้นอยู่ในกิจการต่างๆ จะทำอย่างที่หนูจันบอกไม่ได้ อย่าทำตัวมีปัญหา แล้วก็อย่าฉีกหน้าพ่อเรากลางงานอีกล่ะ ไปจัดกระเป๋าเถอะ อย่ามัวเถียงยายอยู่เลย อยากลองกระฟัดกระเฟียดกระทืบเท้าตึงตังดูบ้าง แต่ติดที่ไม่กล้า เพราะไม่เคยทำมาก่อน ได้แต่เดินฮึดฮัดกลับห้อง แล้วโทรหาคนที่บอกว่าจะมารับ ทำไมเป็นแบบนี้คะ ก็แค่แต่งหลอกๆ ทำไมต้องเตรียมงานให้วุ่นวาย แล้วไหนว่าค่อยตามไปตอนใกล้วันงาน ไม่รู้สิ ก็ย่ายายแอบไปตกลงกัน มาสั่งแบบนี้พี่ก็ปฏิเสธไม่ออก ถ้าจันไม่อยากไปก็ต้องพูดเอง น้ำเสียงหนักใจของชายหนุ่มทำเธอพูดไม่ออก กดตัดสายแล้วโยนเสื้อผ้าลงกระเป๋าเดินทางด้วยความหงุดหงิด ไม่มีโอกาสเห็นรอยยิ้มมุมปากของคนที่ว่าหนักใจได้เลย